มรรคจิตเป็นดวงไฟล้างอุปาทาน แม้ไม่อย่างรู้ฟ้าดินก็ยังรู้ว่าจะอยู่ยังไม่เป็นทุกข์ได้อย่างไร ความรู้สึกว่าใช่ตัวเดิม ทั้งที่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย ทางพุทธเรียกว่าอุปาทาน เป็นความยึดมั่นสำคัญผิดทางจิต คือไม่ใช่แค่คิดเอาแต่เป็นรากเหง้าฝังแน่นและลงลึกไปถึงระดับสัญชาตญาณ ความรู้สึกว่ามีตัวตนเป็นของจริง แต่ตัวตนที่มีให้รู้สึกนั้นเป็นจริงอยู่ไม่นาน ตัวตนที่เปลี่ยนไปจริงๆนั้น ทางพุทธเรียกว่าอนัตตา หมายถึงการประชุมกันชั่วคราวของธาตุดินเช่นเนื้อหนัง ธาตุน้ำเช่นน้ำลายน้ำเลือด ธาตุไฟเช่นไออุ่นในร่าง ธาตุลมเช่นลมหายใจลมผาย ธาตุอากาศเช่นช่องว่างโพรงในตัว ธาตุวิญญาณคือจิตผู้เป็นนายแห่งกาย โดยที่ธาตุทั้งหลายผูกกันอยู่ด้วยกรรมที่คุมรูปให้เป็นหญิงชาย หน้าตาดีไม่ดีผิวพรรณปราณีตหรือทราม และกรรมจะเป็นผู้กำหนดว่า ชะตาของกลุ่มธาตุหนึ่งหนึ่งจะตกต่ำหรือได้ดี เพื่อให้เกิดสุขเกิดทุกข์สมกับกรรมที่เคยทำให้เกิดสุขทุกข์แก่ผู้อื่นไว้ ไปบังคับกาเกณฑ์ให้มันดีท่าเดียวตามใจอยากไม่ได้ และก็ไม่อาจบังคับให้มันคุมรูปใดๆอยู่เป็นอมตะด้วย คิดแบบวิทยาศาสตร์ ก้อนกายประกอบด้วยกลุ่มเซลล์ราว50ล้านล้านหน่วย เซลล์เก่าต้องตายไป และถูกแทนที่ด้วยเซลล์ใหม่ตลอดเวลา หากคิดว่าตัวเราเป็นกลุ่มเซลล์ผิวหนัง ก็แปลว่าตัวเราถูกสับเปลี่ยนร่างทุก3 สัปดาห์ หากคิดว่าตัวเราเป็นกลุ่มเซลล์น้ำเลือด ก็แปลว่าตัวเราถูกสับเปลี่ยนร่างทุก4 เดือน หากคิดว่าตัวเราเป็นกลุ่มเซลล์สมอง ก็แปลว่าตัวเราอยู่เป็นหลายสิบปีโดยไม่มีการสับเปลี่ยนร่าง เพราะบางเซลล์เช่นเซลล์ประสาทในส่วนนอกของสมองใหญ่ จะไม่ถูกแทนที่ด้วยของใหม่ ตายแล้วตายเลย คิดแบบนักเจริญสติ สำนึกความเป็นตัวเรา ขึ้นอยู่กับความรู้สึกสบายหรืออึดอัดในแต่ละลมหายใจ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความทรงจำวิธีคิดดีคิดร้ายตลอดจนการรู้เห็นทั้งหลาย หากคิดว่าตัวเราเป็นลมหายใจ ก็แปลว่าตัวเราถูกสับเปลี่ยนอยู่ทุก10 วินาที หากคิดว่าตัวเราเป็นความอึดอัดหรือสบาย ก็แปลว่าตัวเราถูกสับเปลี่ยนมากขึ้นหรือน้อยลงทุกนาที หากคิดว่าตัวเราเป็นความทรงจำ ก็แปลว่าตัวเราถูกสับเปลี่ยนได้ทุกวันทุกเดือนหรือทุกปี แต่หากคิดว่าตัวเราเป็นจิต ก็แปลว่า ตัวเราถูกสับเปลี่ยนร่างอยู่ทุกขณะไม่มีเว้นวรรค แค่เปลี่ยนจากการเหลือบตามองเป็นการเงี่ยหูฟัง จิตผู้เห็นภาพก็แปลเป็นจิตผู้ได้ยินเสียงแล้ว หรือแค่เปลี่ยนจากสวดมนต์เป็นด่าคน กุศลจิตก็แปลเป็นอกุศลจิตแล้ว การคิดใคร่ครวญแบบถอดส่วนประกอบตัวตนออกเป็นชิ้นๆ ทางพุทธเรียกว่า เป็นการพิจารณาโดยแยบคายในระดับจินตนาการ อุปาทานอาจเบาลง ซึ่งเป็นผลให้ใจเบาตาม ตลอดจนเข้าใจตัวเองมากขึ้นหลายเท่า เช่น ยอมรับความขัดแย้งทางความรู้สึกว่า เป็นไปตามเหตุปัจจัยทีละขณะ แล้วแต่จะโดนกระทบ แล้วแต่จะคิด ไม่ใช่มีตัวตนที่ขัดแย้งสองตัวตนซ้อนกันอยู่ ส่วนการเอาจริงลงมือเจริญสติ นับจากการเฝ้าดูความไม่เที่ยงของลมหายใจ กระทั่งจิตเกิดสมาธิเป็นผู้รู้ สักแต่เป็นผู้เฝ้าสังเกต เห็นความไม่เที่ยงของกายใจทั้งมวล กระทั่งเกิดมรรคจิต อันเป็นดวงไฟล้างอุปาทาน เราจะเบาโล่งสุดๆ จากการรู้แจ้งว่าไม่มีเรา แม้ไม่อย่างรู้ฟ้าดิน ก็ยังรู้ว่าจะอยู่ยังไม่เป็นทุกข์ได้อย่างไร